มาทำงานแบบนี้ไม่ต้องมาดีกว่า มายกมือไหว้ส่งๆอ่ะฉันไม่รับหรอกนะ ฉันต้องการให้มากราบเท้าขอโทษฉัน
ผมยังไม่มีเงินเลยครับ
ถ้าไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าร้าน คุณก็ย้ายออกไป
เป็นไงล่ะ สมใจคุณแล้วสิ เชิญครับ เดี๋ยวกินข้าวกันก่อน แล้วค่อยไปดูหนังต่อเนาะ
ค่ะ คุณคะ ขอเมนูหน่อยค่ะ คุณคะคุณ คุณคะ
เออเออคุณครับ สั่งอาหารหน่อยครับ ฟางจะไปไหนอะ
คุณคะ ไม่ได้ยินที่ฉันเรียกเหรอคะ จะขายไหมอาหารอะไม่ขายฉันจะได้ไปกินร้านอื่น
ขายค่ะ ขาย ขอโทษค่ะ
โอ้ยลมเสีย นี่คุณเตะเก้าอี้ประชดฉันเหรอ
เอ่อ เปล่าค่ะ
ขอเมนูอาหารด้วยค่ะ
ดูท่าทางเขาเหมือนคนไม่ค่อยสบายเลยเนาะหน้าซีดๆอะ
ไม่สบายก็หยุดทำงานไปสิ มาทำงานแบบนี้ไม่ต้องมาดีกว่า
จริงๆคุณไม่ควรพูดแบบนั้นกับเขาเลยอะ
ทำงานบริการ แต่ว่าบริการไม่ดีก็ต้องควรโดนตำหนิไม่ใช่เหรอคะนนท์
เออ สั่งอาหารกันดีกว่าเนาะ
ฉันเอาข้าวผัดปลาแซลมอน
ของผมเอาสปาเกตตี้ขี้เมาเนื้อครับ แล้วก็น้ำเปล่าสองที่ครับ
รอสักครู่นะคะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย บ้า ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ
ฟังฟังฟังใจเย็นก่อน
ไปเรียกเจ้าของร้านมาเดี๋ยวนี้เลย
มีอะไรหรือเปล่าครับ
คุณเป็นเจ้าของร้านเหรอครับ
ครับ
นี่คุณรับคนแบบนี้เข้ามาทำงานได้ไงอะ
เดี๋ยวผมพูดเองดีกว่า ผมว่าเด็กเสิร์ฟของคุณอ่ะเขาดูเหมือนไม่ค่อยสบายนะครับ
ไม่ใส่ใจในการทำงานมากกว่า คนอะไรยืนสลึมสลือตอนจดออเดอร์แล้วยังมาทำน้ำหกใส่ฉันอีกอะ
ไม่ทำแบบนี้อะฟ้า ขอโทษคุณเขาสิ เร็ว
มายกมือไหว้ส่งๆฉันไม่รับหรอกนะ ฉันต้องการให้มากราบเท้าขอโทษฉัน
มันจะไม่มากไปหรอฟาง
เงียบไปเลยนนท์ ฉันจะเอาเรื่องมันให้ถึงที่สุดเลยโทษฐานที่มันไม่ให้เกียรติฉัน
คุณครับ อย่าให้ถึงขนาดต้องกราบเท้ากันเลยนะครับ
นี่คุณปกป้องคนผิดเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวทางเราขอรับผิดด้วยการหักเงินเด็กคนนี้ เพื่อเป็นการทำโทษแทนได้ไหมครับ ส่วนมื้อนี้เนี่ย ผมจะลดค่าอาหารได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินแต่มันคือเรื่องศักดิ์ศรีของฉันถ้าคุณไม่ยอมให้เด็กคนนี้มันกราบขอโทษฉันงั้นวันนี้ฉันก็ไม่กิน
เออ ผมต้องขอโทษแทนฟางด้วยนะครับ
คุณนัทคะ ฟ้าขอโทษนะคะ
ผมรู้ ว่าคุณไม่สบาย ไม่เป็นไรหรอก วันนี้คุณไม่ต้องทำงานแล้วนะ คุณกลับไปพักผ่อนเถอะฟ้า
ฟาง ฟาง นี่มันจะเกินไปแล้วนะ
นี่คุณเข้าข้างคนอื่นเหรอ
เปล่า แต่คุณไปทะเลาะกับเด็กเสิร์ฟเขาไม่สบายคุณเองก็เห็นแถมยังไปทะเลาะกับเจ้าของร้านเขาอีก
แต่นนท์คะ
ผมไม่มีอารมณ์ไปดูหนังกับคุณแล้ว ผมไม่ไปส่งนะ
เพราะพวกแกเลยทำให้ฉันทะเลาะกับแฟนอะ พวกแกต้องได้รับบทเรียน
ต้องเป็นผู้หญิงคนนั้นแน่ๆเลยค่ะ ตั้งแต่วันนั้นเขาก็โพสต์ด่าร้านลงโซเชียลมาสามเดือนแล้วค่ะ คุณนัทคะ ฟ้าขอโทษนะคะ มันเป็นความผิดของฟ้าเองอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ก็ยังไม่รู้เลย ว่าฉันจะยื้อร้านได้อีกนานแค่ไหนอะ ไหนจะค่าน้ำค่าไฟ ค่าเงินเดือนพวกเธออีก ฉัน อาจจะต้องปิดร้าน
คุณนัทคะ ฟ้าไม่เอาเงินเดือนก็ได้ค่ะ แต่ว่าคุณนัทอย่าเพิ่งปิดร้านเลยนะคะ
ว่ายังไงคุณนัท
โอเค
ไหนค่าเช่าผม
ผมยังไม่มีเงินเลยครับ
ถ้าไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าร้านคุณก็ย้ายออกไป ผมให้เวลาแค่สามวัน หวังว่าจะเข้าใจนะ
คุณนัท คุณนัท ทำไมคุณนัททำแบบนี้คะ
ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว จะห้ามฉันไว้ทำไมอ่ะ
คุณ คุณ นี่ เป็นอะไรบ้างหรือเปล่าครับคุณเจ็บตรง คุณเจ้าของร้านอาหารนี่ครับ
ตั้งแต่มีคนโพสต์ลงโซเชียลว่าร้านของคุณนัทบริการไม่ดีก็ไม่มีลูกค้าเข้าร้านเลยค่ะ คุณนัทก็เลยไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าร้าน เขาก็เลยคิดสั้นนะคะ
ฟาง ทั้งหมดนี้เป็นฝีมือคุณใช่ไหม เป็นไงล่ะ สมใจคุณแล้วสิ
ทำไมคะ ฟังก็แค่เล่าความจริงให้คนอื่นฟังอะ
ไม่จริงอะ ที่คุณทำทุกอย่างก็เพื่อความสะใจของคุณเอง คุณน่ะชอบทำเรื่องเล็กๆให้เป็นเรื่องใหญ่ แล้วเห็นไหมว่าผลการกระทำของคุณมันเป็นยังไงบ้าง
ฟังก็แค่ต้องการจะสั่งสอนอะใครจะไปรู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้อะ
ยังจะมาพูดดีอีกรู้ว่าตัวเองทำผิดก็ต้องรับผิดชอบ ไม่รู้แหละ แก้ไขมันซะนะ
ก็ได้ เดี๋ยวฟังจะโพสต์ว่าเราเจรจาไก่เกลี่ยกับทางร้านเรียบร้อยแล้ว
ไปกันครับขึ้นรถเดี๋ยวผมจะพาไปส่งที่ร้านเอง เชิญครับ ผมให้คุณไปด้วย
ทำไมคะฟังก็โพสต์ให้ใหม่แล้วนี่ไง
ตอนแรกผมก็ว่าจะยกโทษให้คุณ แต่ดูดูคุณแล้วไม่สำนึกเลย แล้วอีกอย่างสันดานคุณมันคงแก้ไขไม่ได้ ผมว่า เราห่างกันสักพักเถอะฟาง
นนท์ นนท์กลับมาคุยกันให้รู้เรื่องนะ นนท์ บอกให้มาคุยกันให้รู้เรื่องไง ไอ้บ้านนท์ นนท์กลับมาเดี๋ยวนี้นะบอกให้กลับมาไงไอ้บ้าเอ้ย
การกระทำและคำพูดมีผลต่อผู้ที่รับฟังเสมอ ก่อนที่จะพูดอะไรออกไปควรคิดให้มากคิดให้เยอะ เพราะการพูดเพียงเพราะความสะใจหรือทำอะไรโดยไม่คิด อาจส่งผลเสียทำให้แก้ไขไม่ได้ จำไว้นะครับ คิดให้ดีก่อนพูด
อุ้ย
นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย ทำ
วิ่งไปนี่
แล้วการถกแบบตั้งใจมาก
มัน นึกว่ารับปริญญาเมื่อกี้คุณเป็นเจ้าของร้านเหรอครับ
ครับ
นี่คุณรับคนแบบนี้เข้ามาทำงานได้ไงอะ
โดครับใหม่ ยืนยืนยืน
กดออดหรือเปล่าเมื่อกี้
ยืนอยู่แล้วโดยืนอยู่แล้ว โดบอกครับ
ครับ
โดโดโดพูดใหม่นะ พร้อม กล้อง
ห้าสี่สามสอง
มือนี้เนี่ย
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะ
เขาหัวเราะหนูทำไม
งงไอ้ฟ้ามันร้องไห้ เมื่อกี้ผมสบตาเลยมาแล้วไอ้ฟ้าร้องไห้ผมก็เอ้าเล่นแล้วเหรออะไรเงี้ยมาพร้อมครับ ครับผมมาพร้อม
ถูกต้องถูกต้อง
ผมช็อกผมคิดไม่ถึง